มุมเกมช็อปบริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ไอ ดี เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกมต้องมุมเกมช็อป
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอส คิว ไฟว์ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ฝากน้องๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาอัปเดตในส่วนของกิจกรรมที่กำลังจะเข้ามาในคืนนี้นะครับ ว่าจะเป็นในส่วนของกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็จะมีวิธีการเล่นอย่างไรนะครับ เราไปรับชมวิดีโอกันเลยนะครับ และในส่วนของกิจกรรมที่หนึ่งนะครับที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในคืนนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรม ไอดอลช็อปสนั่นรอบที่สองนะครับ เปิดขายแฟชั่นสุดเท่นะครับ ใส่แล้วฮอตทั้งตี้นะครับ และในส่วนของกิจกรรมที่สองนะครับ ก็จะเป็นเจ้า skin สัตว์เลี้ยงบัสตอนนี่นะครับ ก็จะเป็นเจ้า skin ลาวาเพลิงนะครับ หรือว่า skin เจ้าลิงแดงนี่นะครับ และในส่วนของกิจกรรมที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Idol Shop สนั่นรอบที่สองนะครับ เปิดขายแฟชั่นสุดเท่ใส่แล้วเท่ทั้งตี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของชุดแรกอย่าง เอมเพลสแบร์ นะครับ ที่เอากลับมาขายนะครับ ก็ในปีนี้นะครับ จี เอ็ม บอกว่าน่าจะเอากลับมาขายอีกทีปีหน้าเลยนะครับน้องๆ <laughs> คนน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ในส่วนของรองเท้าพี่หมีนะครับ ก็อย่าลืมมาเล่นในส่วนของกิจกรรมที่หนึ่งกันนะครับ ก็ระยะเวลานะครับก็สามวันนะครับ และในส่วนของชุดนี้นะครับ ก็ใช้โทเค็นในการแลกนะครับ หนึ่งร้อย โทเค็นนะครับ และอีกหนึ่งชุดที่ใช้ หนึ่งร้อย โทเค็นนะครับ ก็น่าจะเป็นชุดทางขวามือนะครับ ชุด อ่า ชุดผ้าคลุมพี่หมีอะไรประมาณนั้นนะครับ ชุดเซ็ต ก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับ ลืม <laughs> และสำหรับรายละเอียดในกิจกรรมที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ น้องๆก็จะใช้โทเค็นทั้งหมดเลยนะครับ ในการแลกชุด ก็ชุด เอมเพลสแบร์ นะครับ แล้วก็ชุดเซตของ อ่า หมีนะครับ ทางขวามือก็น่าใช้ หนึ่งร้อย โทเค็นนะครับ และในรางวัลในการสุ่มนะครับ ก็จะมีในส่วนของท่าทางนะครับ ท่าทางเรียกเรียกหมาครับ ท่านี้นะครับ ก็จะนำเอามาให้แลกในส่วนของโทเค็นด้วยนะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมแบบนี้นะครับ สะสม หนึ่งร้อย โทเค็นนะครับ ในชุดหายนะสีขาวนะครับ ที่พี่เคยสุ่มนะครับ พี่ใช้ไปประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ไดมอนด์นะครับ น้องๆ คนไหนที่อยากได้ในส่วนของชุด เอมเพลสแบร์ นะครับ พี่ว่าน่าจะใช้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ในการสุ่มโทเค็น แล้วก็สะสมโทเค็นให้ครบ หนึ่งร้อย ชิ้นนะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ น้องๆ คนไหนที่อยากได้ในส่วนของรองเท้าพี่หมีนะครับ ถือว่าเป็นรองเท้าแรอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ที่ จะเอามาขายอีกนานเลยนะครับ กว่าจะเอากลับมาขายนะครับ น้องๆ คนไหนที่อยากได้ในส่วนของรองเท้านะครับ ก็ต้องรีบซื้อนะครับสำหรับคืนนี้
Goes, it goes, it goes. My weakness echoes in my soul. Oh, it echoes in my soul. My weakness comes and goes, it goes, it
และเรามาดูในรายละเอียดของกิจกรรมที่ สอง ที่จะอัปเดตเข้ามาพร้อมกันในคืนนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เจ้า skin สัตว์เลี้ยงของบอสตันนี่นะครับ ก็จะเป็นเจ้า skin ลาวาหรือว่า skin ลิงแดงนะครับนี่ก็จะเอามาขายในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับ ทั้งเจ้า skin หิมะ แล้วก็เจ้า skin ลาวานี้เลยนะครับ น้องๆคนไหนที่ ยังไม่ได้ในส่วนของเจ้า skin หิมะหรือว่าลาวานี้นะครับ ก็อย่าลืมมาเล่นในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ ก็เพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า diamond เองนะครับ และสำหรับกิจกรรมที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในคืนนี้นะครับ ก็หลักๆก็จะเป็นใน สอง กิจกรรมนี้นะครับ ทั้งชุด Empress Bear นะครับ แล้วก็เจ้า skin สัตว์เลี้ยงบัสตันลาวานี่นะครับ น้องๆคนไหนที่อยากได้เพชรเยอะๆ แล้วก็ในราคาถูกๆนะครับ ก็อย่าลืมมาใช้บริการในร้านพี่นะครับ ก็กิจกรรมหลักๆก็เป็นประมาณนี้นะครับ น้องๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอรีวิวกิจกรรมเร็วๆแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการสุ่มแล้วก็เตรียมเพชรไว้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด Subscribe ช่องพี่ไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในส่วนของกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ในเกม Garena Free Fire นะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ น้องๆคนไหนที่สนใจเติมเพชรนะครับ ก็สามารถทักมาได้เลยนะครับ ก็ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มีเพียงประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ